สวัสดีครับ ผู้ใช้ LG Smart TV ทุกท่าน ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Time Machine ฟีเจอร์นี้มีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเอาไว้ใช้บันทึกรายการทีวีที่คุณชื่นชอบได้ การบันทึกรายการเนี่ยแบ่งเป็น 2 อย่างนะครับ อันดับแรกเป็นการบันทึกแบบสดๆ อันดับที่2นะครับเป็นการตั้งเวลาบันทึกล่วงหน้า อันดับแรกผมจะมาสาธิตวิธีการบันทึกรายการแบบสดๆกันก่อน วิธีการทำก็ไม่ยากเลย ให้กดคลิก 1 ครั้งที่บริเวณปุ่ม Scroll Bar จากนั้นสังเกตบริเวณมุมซ้ายล่างจะมีปุ่มสำหรับใช้ทำการบันทึก เมื่อกดเข้ามาแล้วเราก็จะพบกับหน้าต่างการตั้งค่าการบันทึก ในหน้าต่างนี้ให้เราเลือกแหล่งเก็บข้อมูลก่อน ซึ่งจะเลือกได้ด้วยกัน 2 แบบ แบบแรกคือเลือกบันทึกลงบน USB External Hard Disk หรืออย่างที่ 2 บันทึกลงบน LG Smart TV ในกรณีนี้ผมจะบันทึกลงบน USB External Hard Disk ถัดมา เราสามารถเลือกระยะเวลาการบันทึกได้ จะสามารถบันทึกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบรายการ หรือเลือกเป็นนาที ซึ่งสามารถเลือกได้นานสูงสุดถึง 12 ชั่วโมง เมื่อกำหนดการตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดบันทึก สังเกตบริเวณมุมขวาบนจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาว่าเริ่มต้นการบันทึกแล้ว ลำดับที่ 2 เป็นการตั้งเวลาบันทึกล่วงหน้า วิธีการทำเริ่มจากกดปุ่มไกด์บนรีโมท เมื่อกดที่ปุ่มไกด์แล้วทีวีก็จะแสดงผังรายการต่างๆขึ้นมา ในกรณีนี้ผมจะเลือกเป็นรายการตามติดชีวิตลูกทุ่ง เมื่อกดเข้ามาแล้วทีวีก็จะแสดงข้อมูลของรายการนั้นๆ เช่น รายการนี้เริ่มต้นที่กี่โมงและจบลงกี่โมง เราสามารถเลือกตั้งค่าการบันทึกได้ว่าจะจัดเก็บลงที่ไหน แบบเดียวกับการบันทึกรายการสด และมีความพิเศษเพิ่มเข้ามาก็คือเราสามารถเลือกตั้งเวลาบันทึกซ้ำได้ เมื่อตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ให้กดปุ่มเสร็จ บริเวณมุมขวาบน ก็จะแสดงหน้าต่างป๊อปอัพขึ้นมาว่ากำหนดตารางเวลาบันทึกล่วงหน้าแล้ว หลังจากที่เราบันทึกรายการต่างๆเรียบร้อยแล้ว เวลาจะเข้าไปดูนะครับ ก็ให้ลากเคอร์เซอร์นะครับ มาบริเวณด้านขวา สังเกตที่ด้านล่างนะครับ จะมีที่ชื่อว่ารายการบันทึกวงเล็บว่า Time Machine กดเข้าไปเลยครับ ในหน้านี้นะครับก็จะแสดงรายการต่างๆ ที่เราเคยได้บันทึกเอาไว้และนี่ก็คือฟีเจอร์ Time Machine นะครับ ที่เอาไว้ใช้บันทึกรายการทีวีล่วงหน้า อย่าลืมไปทดลองใช้กันนะครับ